นี่ไงหนูยิ้มหนูแย้ม นี่ไง นี่ไงหนูยิ้มแย้มตรงนั้นเห็นไหม
สูงจนไปเห็นสสนามบินทั้งสนามบินเลยอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะทั้งสนามบินเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ สูงมากเลย
YimYam TV
สวัสดีค่ะโอ้วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะชวนหนูยิ้มหนูแย้ม ไปไหนนะ
วัด
ไปวัดโอ้โหแต่ยังไม่รู้นะไปจะไปวัดอะไร
มันอยู่บนเขาแล้วเราต้องขึ้นบันได สาม
สามร้อยหก
สามร้อยหกขั้น
โอ้โอเคเดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าเราจะไปวัดอะไรตอนนี้พ่อบอมกำลังขับรถเลยค่ะ นี่นี่ คือมันอยู่สูงมากเลยนะ
วัดพระธาตุสิบเอ็ดกิโล
โอ้อีกสิบเอ็ดกิโลค่ะเดี๋ยวเราเจอกันข้างบนนะคะ
อ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่นี่เลย ฐานของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ตอนนี้หนูยิ้มแย้มเอาระฆังมาด้วยเหรอคะไหนขอโชว์ดูหน่อย
มาดูก่อนมาโชว์ก่อนมาโชว์ก่อน
โอ้โหซื้อจากข้างล่างไป เพื่อจะขึ้นข้างบนนะครับ
คือทางขึ้นอ่ะมันจะมีอยู่สองแบบคือขึ้นแบบบันไดขึ้นไปเองแล้วอีกแบบหนึ่งขึ้นแบบเหมือนล้อลากไฟฟ้า
อ่าผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยเหมาะมาก
ใช่แต่ยิ้มแย้มเลือกที่จะอยาก
ๆเออ
ลองแบบคือ เดินขึ้นบันไดแม่ปุ๋ยเหนื่อยมาก
ที่จริงพ่อบอมน่าจะขึ้นไฟฟ้ามากกว่านั้นเหนื่อย
นี่นี่นี่มองกล้องนี้ค่ะ
ทางข้างหนึ่งสองสามยิ้มหวานทางนี้ค่ะ
ทางนี้ค่ะ
ทางนี้หนูยิ้ม
กล้องนี้ทางนี้ค่ะกล้องตรงนี้ค่ะ
ยิ้มหวาน love you โอเค กำลังเดินขึ้นบันไดนะครับเขาจะนับตั้งแต่ตั้งแต่ขั้นตรงนี้นะครับไปถึงข้างบนนะครับสามร้อยหกขั้นนะครับหนูยิ้มแย้มดูตรงนี้
ยิ้มแย้มดู
ตรงด้านข้างคือลำตัวพญานาค
ที่มันเป็นเกล็ดๆเนาะ
นี่คือมันเป็นเกล็ดพญานาคหัวพญานาคอยู่ทางนู้น
อ๋อมีหลายหัวเลยเนาะเนาะ
อ่า มีตะไคร่ขึ้นด้วย
แล้วก็ให้หยุด
ขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่แล้วก็จะมีชานพักอ๋อจะดิ่งดิ่งดิ่งดุงดิ่ง
นี่ ซื้อจากข้างล่างมาเพื่อที่จะเอาไปห้อยข้างบนสูงมาก สูงมากเลยอะดูสิ
ตกก็ไม่เป็นไรเพราะมีชานพัก
นี่
ตกก็ประมาณนิดหน่อย
สูงมากเลยเอาขึ้นมาต่อนี่ยิ้มแย้มก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ
ไม่เห็นเยอะเลยนี่
<laughs> แต่ไม่พุยเหนื่อยอะ
เหนื่อย เหนื่อยแล้วเนี่ย
ยิ้มแย้มเราครึ่งมาเกินครึ่งแล้ว
ไปแล้วก็
เหลืออีกนิดหน่อยพ่อบอมตามหลังหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
ไม่เห็นหน้าเลยตามหา
ขึ้นมา
เย่จะถึงแล้ว
ยิ้มแย้มขึ้นมา จะถึงแล้วจะถึงแล้ว มาแล้ว หนูยิ้มกับหนูแย้มขึ้นมาแล้ว นี่ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนจนได้ เยี่ยมเก่งที่สุดเลย
ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับนี่ดู
พักหายเหนื่อยแล้ว
ดูข้างล่างดิ นี่ อยู่นู่นเลยนะสูงมากอ่ะอันดับแรกเราไปถอดรองเท้าก่อนเนาะ
ต้องไปถอดรองเท้าก่อนค่ะถึงจะเข้าในวิหารได้
โอเคอ๋อนี่จุดฝากรองเท้าใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่ะมาวางด้วยกันได้เลย
อ่ะ ใส่ด้วยกันหมดเลยนี่มีล็อกเกอร์
พอเราใช้ตู้เขานะแล้วก็นี่ตู้บริจาค
อ่า
แล้วนี่เสร็จแล้วเราก็เก็บ แจกแล้วก็เดี๋ยวไปดอกบัวค่ะ
ไปเร็ว อ่าซื้อดอกบัวก่อนเร็วๆตรงนี้นะเอาอันไหนลูก
ค่ะเลี้ยงตรงไหน อยากได้สีนี้เหรอ อยากได้สีชมพู
อยากได้สีขาว
ยิ้มแย้มอยากได้สีขาวเหรอคะ
อ่ะ
เป็นดอกบัวนะ
เป็นดอกบัวเอาหนูยิ้มเอาไหนเอาดอกเล็กไหมหรือว่าดอกใหญ่เลย
หนูยิ้มละคะ อ่ะ
ดอกเล็กนะ
ก่อนนะเสร็จแล้วนี่ไงเราก็มีค่าธูปค่าเทียนไว้ตรงนี้ค่ะ
ใส่เลยอ่ะ อ่า ใส่เข้าไป อ่า โอเค
ได้แต่เทียนเดี๋ยวเราเอาเทียนไปก่อน
มาได้แล้ว อ๋อหยิบเทียนด้วยอ่า
ก็จะได้เป็นชุดแบบนี้เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในนะครับไม่รู้ข้างในเขาเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะกันนะครับอ่าตอนนี้นะครับนี่นี่ไงหนูยิ้มหนูแย้ม
นี่ค่ะ
นี่ไง นี่หนูยิ้มแย้มตรงนั้นเห็นไหมอันดับแรกคือเราต้องเวียนเทียนนะคะอ่ะแม่ปุ๋ยเดินไปเลย
มาได้ไหมเวียนเทียนคือการเดิน
ไปเลย ไหว้ยกมือไหว้
ไหว้แล้วยกมือไหว้แล้วก็เดินวนสามรอบ
อ่า อ่าสงบสติอ่า
เดี๋ยวเราจะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดินวนสามรอบ วนพระธาตุตรงนี้นะคะ ยิ้มแย้มไหว้ด้วยนะ นี่ไงคะระฆัง
น่าจะเยอะมากเลย
เราสามารถคือเอาไปเอามือน้องใช่
อ๋อเอามาห้อยอย่างนี้ได้
เอาไปดูบางคนเป็นอันใหญ่
ห้อยไหม ใช่มีอันใหญ่อันเล็กหนูยิ้มหนูแย้มจะห้อยหรือยังคะ
อ่า ยังเดี๋ยวเข้าไปเวียนเทียนให้ครบก่อน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จก่อนเนาะเราเอาดอกบัวไปวางก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาห้อยก็ได้ค่ะ
ข้างนอก
อ่าครบแล้วมาตามป๊าป๊ามาตามป๊าป๊ามา
โอเคครบแล้ว
แขนตรงไหน
เดี๋ยวเราค่อยแขวนค่ะ
เดี๋ยวเราไปเอานี้ไปไหว้ก่อนค่ะนะเดี๋ยวเราจะได้มาแขวนทีเดียวเนาะอันดับแรกเลยนะจุดก่อน
จุดอย่างนี้พอจุดอย่างนี้เสร็จแล้วนะ
อ่า อ่ามาจุดจุดเทียนหนูยิ้มหนูยิ้มจุดต่อหนูแย้มต่อตั้งไว้หนูแย้มตั้งตั้งเหมือนพ่อบอมใช่เราเราเราแบ่งกันจุด
อ่าตั้งไว้ตั้งไว้ถืออย่างนี้ไว้ อ่าพอจุดอย่างนี้แล้วปุ๊บเอามาเอามาปักได้
แย้มกดลงไปเลย
อ่า
เย้ เรียบร้อยค่ะยิ้มวางเลยใช่หนูยิ้มถูกต้องค่ะหนูยิ้มถอย
อ่า อ่า
ฮึบ
อ่าแล้วยกมือไหว้เลยยกดอกบัวขึ้นมา
อ่ะ ยกมือไหว้ตาเดี๋ยวพ่อบอมจะท่องคาถาเอง
ไหว้ไว้ข้างบนนู่นเลยเห็นไหม
ไหว
ไหว้ข้างบนเลยลูก
้ ไหว้ข้างบนเลย ดูพระธาตุสูงมากค่ะ ปลายพระธาตุสูงมากยิ้มแย้มนั่งไหว้ข้างล่าง ไหว้เสร็จแล้วก็วางดอกบัวเลยค่ะ
วางดอกบัวเลยค่ะอ่า
นี่เป็นอันเสร็จค่ะ
อ่า นี่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่เอามือเข้าไปน่าจะได้อยู่นะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าอุ้มไม่ไม่ปีนนะไม่ปีนนะทีละคนนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ทางนี้ค่ะ
อ่าใส่เข้าไปเลย นี่ของหนูยิ้ม
เฮ้ ใส่ดีนะ
ดีนะ เย
เย้
้
<laughs> ตรงมาตรงนี้นะหนูยิ้มแย้มดูดิเป็นภาพเก่านะเป็นภาพวาด
มาดู เป็น ภาพวาดผนังเนาะข้างๆเต็มเลยหลายปีแล้วแหละเนาะ
น่าจะหลายปีแล้วแหละ นี่ไง สองสี่เก้าแปด
โอ
ห้กสิบสามหกสิบห้าปี
หกสิบ หกสิบห้าปีค่ะ พ่อบอมกับแม่ปุ๋ยนะคะก็จะถ่ายรูปเขามีบริการถ่ายรูปด้วยนะแบบช่างภาพมืออาชีพเลยเนาะหนึ่งร้อยบาทค่ะใครอยากถ่ายรูปครอบครัวก็จะได้รูปแบบนี้
จะได้ภาพแบบนี้ ได้รูปแบบนี้เลยดูสวยๆ
โหแบบนี้เหรอคะ
ชิดๆสวยๆเห็นไหม
โหมีหลาย แบบหลายมุมให้เลือกเลยอ่ะนี่ไงนี่ไง
เห็นไหม อุ้ยอย่างนี้ดีอ่ะ
โอ้
เออดูดิ นี
โหอย่างนี้ก็สวยอย่างนี้สวยค่ะ
่ นี
โอ่
อุ้ยเดี๋ยวเราต้องถอดกระเป๋าอะไรออกก่อน
้ ถอดหมดแล้ว
อ่า
ยิ้มกำลังถ่ายรูปเห็นไหมนี่ ยิ้มกำลังถ่ายรูปโอ้โหยิ้มแย้มดูขัน แจกันเงินใหญ่มากดูสิเทียบกับยิ้มแย้มดูสิสูงมากเป็นแจกันที่ทำมาจากเงินนะคะเงินก็คือเป็นโลหะชนิดหนึ่งเหมือนทองแต่นี่มันเป็นเงิน มีของยักษ์ด้วยนี่ไงยิ้มแย้มโอ้ที่นี่ดีเนาะเขาไม่มีการห้ามไม่ให้ถ่ายรูปอะไรตรงไหนเลยอะเราถามสามารถถ่ายรูปได้หมดเลยเดี๋ยวเราจะเดินไปดูจุดชมวิวเราจะเดินได้หรือเปล่าคะยิ้มแย้มตอนนี้ฝนตกลงมาโปรยๆแล้วอะดูสิ เดี๋ยวเราจะเข้ามาในวิหารเพื่อมารอรับน้ำมนต์นะคะ
อ่ะเข้าไป
ไหว้พระว่ายังไงคะอย่างนี้แบมือด้วยใช่ไหมคะอย่างนี้ อย่างนี้ แบมือ อ๋อ นี่เราก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรอรับน้ำมนต์นะคะจากพระนะคะ นี่ดูสิพระองค์ใหญ่มากหนูยิ้มหนูแย้ม หนูยิ้มคะหนูยิ้มหนูแย้มรับน้ำมนต์แล้ว ไม่ใช่รับน้ำมนต์รับน้ำเขาเรียกว่าน้ำหยาดเนาะ พอหลวงพี่พูดว่ายะถาปุ๊บหนูยิ้มก็เทแต่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยบอก เทเลยหยิบหยิบเหมือนพ่อบอมอะเททำเหมือนพ่อบอมเลย อ่า เราไปรับน้ำมนต์มาแล้วแล้วเราได้เขาเรียกว่าอะไรนะคะบอม
เป็นได้
เป็นได้
มงคลละกัน
มงคลใช่เป็นได้มงคลมัดแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้เป็นแบบนี้
ทำให้เผย
เป็นแบบนี้
เขาเรียกว่าคล้องเหรอเขาจะมีไม้แล้วตีตึง
ตึง
ตึงตึง
เสียงดัง เราสวมรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวเดินเดินไปอย่างนี้เลย
อ่า โอ้ตรงด้านข้างนี่ก็คือจะมีพระพุทธรูปหรือว่าศิลปะในการแกะไม้โอ้มีระฆังตรงนี้ด้วยดูดูตรงไม้ดูตรงไม้นี่ก่อนดูตรงไม้นี่ก่อน อ่ะอยากถ่ายรูปอ่ะ
เป็นรูปเลยอะ
เขาแกะสลักไม้
เป็นรูปแกะสลัก
สวยมากดูดิละเอียดมาก
เป็นรูปอะไรอะ
ละเอียดมากเลยอ่ะดูดิ โอ้พอตรงนี้นะตัวมอมคือตัวอะไรอ่ะไม่รู้จักเลย
มันเหมือนหลายๆสัตว์รวมกันเนาะครับบอมเนาะค่ะมันน่าจะเป็นตัวแบบเป็นสัตว์พื้นเมืองเนาะสัตว์โบราณ
ชื่อตัวมอม อ่าอะไรอย่างนั้นสั่นระฆังได้
ตรงนี้ค่ะจากตรงนี้
เออเบาๆเบาๆเขาตีเบาๆอ่า
โอ้ยได้ค่ะได้
อ่าเบาๆอ่ายกเบาๆโอ้
ตรงนี้ค่ะ
โห ดูนะน้องๆครับ เป็นยังไงสวยไหม เราโอ้นี่สนามบินเดี๋ยวเราจะเห็นเครื่องบินนะ
นี่สนามบินนะเห็นไหม นี่เนี่ย
เดี๋ยวอาจจะเห็นเครื่องบิน landing ลงนะ
เหมือนเป็นสนามฟุตบอลน่ะแต่เป็นสนามบิน จะลงมาข้างล่างนะคะ มันจะมีบันไดเนาะบันไดจากตรงนู้นมาตรงนี้
นี่หลุมลึก
เฮ้ยไหน
หลุมลึกมาจากข้าง้ล่าง
โอ เป็นหลุมจากข้างล่างเลยเป็นต้นไม้ค่ะโอ้โหนั่นไงที่ยาวๆนั่นไงเป็น สนามบินเชียงใหม่นะคะ บ้านเราอยู่ไหนเนี่ยดูสิ
คะ
อะไรหรอ
สูงจนสูงจนไม่เห็นสสนามบินทั้งสนามบินเลยอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะทั้งสนามบินเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ สูงมากเลย โอ้กว้างมาก
ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไปถ่ายรูปตรงนู้นนะครับ
จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง
โดยการ น่าจะทางขึ้นตรงนี้นะแม่ปุ๋ยน่าจะทางขึ้นทางนี้นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราลงข้างล่างแล้วเนาะ
อ่ะ อ่ะไปเร็วอ่า
โอ้ ลงมาแบบนี้
ตอนนี้ โอ้เข้ามาตรงนี้เจอน้ำตกแล้วก็มี โอ้เป็นรูปปั้น
โอ้กองกล้วยไม้ของจริงเหรอคะเนี่ย
ไม่มั่นใจเลย
สวยมากเลย
อ่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนอีกนะ โอ้ไปดูเลย
เฮ้ยมีวิวตรงนี้สวยเหมือนกันนะอ่ะไปอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางแล้วแล้ว เฮ้ยตรงนี้สวยที่ เฮ้ยอยู่ตรงกลางเลย
โอ้ตรงนี้ชัดเจนมากเลย
อ่ะ
ตรงนี้ชัดเจนมากเลยเนาะดูสิ
เออชัดมากด้วยดิ ระวังตกด้วยนะ
โอ้ยหวาดเสียวเลยอ่ะ
โอ้โหสูงมาก
โอ้ยหวาดเสียวเลยอ่ะ
อย่าให้เอามือถือ
หวาดเสียวเลยดู
ไปวางตรงนู้นนะ
ตรงนี้เห็นชัด
จับมือลูกให้ด้วย
ดูสิดูสิ
สวยมาก
มาตรงนี้
นี่ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่จุดชมวิวตรงนี้นะดูดูดู
เมื่อกี้หนูยิ้มบอกว่าเหมือนเราอยู่ใกล้ก้อนเมฆนี่ไงก้อนเมฆอยู่ตรงนั้นเอง
เนี่ยกล้องเมฆอยู่ไม่ไกลเลยเห็นไหม เราอยู่สูงมากดูดิดูเชียงใหม่เป็นเมืองเล็กๆเลยอ่ะ หาไม่เจอเลยเนี่ยเครื่องบินกำลังกำลัง landing อยู่เลย กำลังเห็นไหมเครื่องบินเห็นใช่ไหม เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าโอเควันนี้สนุกมากๆเลยนะครับ
โอ้สนุกสนานได้ทำบุญด้วยนะคะแล้วก็ได้พาหนูยิ้มหนูแย้มมาวัดซึ่งวัดวัดอาพระธาตุดอยสุเทพนี้เนาะเป็นวัดคือวัดประจำของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะเป็นวัดเขาเรียกว่าวัดประจำคู่บ้านคู่เมือง
นี่อืม อ่าใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าลืมมาแวะที่นี่ด้วยนะครับงั้นโอเควันนี้นะครับที่เรานะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ของจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปเหมือนเดิมนะ
สวัสดีครับบ๊ายบายลงแล้วนะครับตอนนี้คือถ้าอยากลงก็ลงได้นะครับคนละสิบบาท อ่ะ
นี่ตอนขึ้นเราขึ้นเดินขึ้นไงคะเมื่อกี้อ่ะตอนแต่ลงลุงเหนื่อยก็เลยจะลงแบบ
อ่า เราเมื่อยเราเหนื่อยแล้วอ่ะ ถือว่าเปิดประสบการณ์ด้วยอ่ะได้ลงแบบนี้อ่าไปหนูแย้มอ่า
ตอนนี้เราเข้ามาในแล้วนะคะแล้วมันก็จะเป็นตู้ตู้อย่างนี้นะคะ
นี่ อ่า
เสร็จแล้วก็มันก็จะเป็นเลื่อนเลื่อนลงอย่างนี้
อ่าเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะแล้วก็เด็กอะไรเงี้ยอ่า
เรากำลังจะลงนะ เด็กเล็กๆผู้สูงอายุ
ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะออกตรงนี้แล้วนะ
อืม
เห็นไหมเลื่อนเรากำลังเลื่อนลงนะดูนะ
เตรียมเตรียมตัวถ่ายภาพ
กำลังเลื่อนลงนะกำลังเลื่อนลงนะ
อืม นี่นี่นะครับนี่เวลาขึ้นก็ขึ้นทางนี้ไม่ไม่ได้ยาวมากนะอ่ะไปแล้ว
นี่เราก็ลงมาถึงข้างล่างเลยนะคะ
เออสบายมากสะดวกสบาย
สบายเลยอ่ะ